ช่วยก่อนช่วยก่อน ท่านผู้ชมฮะและแล้วอะไรจะเกิดขึ้น มาแล้วฮะโอ้โหวิ่งกันมาเลยเฮ้ย โอ้โห มา เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ต่อยเป็นแพ้เลยนะ โอ้โห หลายกาจตัวนี้
ไอ้โอ้ย เดี๋ยวคนนี้จะตะบัน หากยังกล้ากันคำกรา มึงจงฟังไฟ ตั้งใจฟัง ใช่มึงหัวเราะอะไรวะ มึงหัวเราะอะไร
อย่าไปกลัวมันเลย
น่ามึงจงฝักไฟ ตั้งใจฟัง ใช่กูเอ่ยอ้างพูดอ้อม ถึงมึงมีปืนใหญ่ก็ต้องย้ายที่ยิง เพราะที่ผู้หญิง ไม่ยอม ไม่ต้องกลัวนะน้อง
อย่าไปกลัวนะ
ฝีมือมึงมีเชิญสิเข้ามา
ไม่เขาก็ดีนะ เดี๋ยววันที่3เจอกัน
มีฝีมือมึงมีเชิญสิเข้ามา อย่ามัว ชักช้าของที่ และไม่มองดองจะคิดลองดีจะไม่ ป้านีอ่อนน้อง
มึงคงดื้อข้าถูกฆ่ากินตายแน่ พี่คิง
มา
ดอนคอโอ้โห
เฮ้ยมึงว่าไอ้ดำเหรอ
โอ้โหว่าอย่างอื่นว่าได้ ถ้าว่าวิชาเป็นคนดำยอมไม่ได้นะ
และแล้ว นี่ฮะ
เอาไป200เอาไปโรงแรมกันไปแหม่ขนาดนี้เดียว มากันด้วยกันแท้ๆฆ่ากันเอง
อย่างนี้ที่เราเขาถึงได้หาสอนรามน้ำเพชร
เฮ้ย
หาองค์สุธิราช เล่นเฮียแบบนี้ หาย
นี่พระเอกนักศึกษาเนี่ย
มาด้วยกันฆ่ากันตายเองเจริญเหรือพวกมึง
เพลินมาเดินชมห้วยละทา
โอ้โหแม่งชิงก่อน
นสายทานลินไหลก็เก่งโอ้แน่นอน
เฮ้ย
มันมึงอะชีวิตมึงอะป้วนเปี้ยนอยู่กับกูเนี่ย
ไอ้สันดาน
จะแดกนางเอก
แม่เอามือข้างหลังเรียกกูด้วย
เผลอไม่ได้เลยนะมึง
ตลอดตลอด
คนเนี้ย ของฉันของลุงกับคนนี้
เฮ้ย ขอเถอะวะ
อะไรจะแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วไงสีชมพูคนเนี้ยฉันจองส่วนของลุงทอกอ่ะสีส้ม
ฮะ เอาสีชมพูให้กูสีธัญญาเนี่ย
สีส้มเอาเถอะนะเดี๋ยวอากาศหนาวอ่ะต้องใช้เขานะ
ฮะ ใช้
จะเห็นว่ากูมี
แทนอะไรเหรอ
เอาอากาศหนาวจะที่กอดเข้าไปตัวเขาใหญ่แบบเนี้ยจะได้อบอุ่น
คุณค่า
แต่เลยหน้าหนาวแล้วที่ร้อนแล้วกูจะทำอะไรมัน
หน้าร้อนก็ถีบมันไปไกลๆมาพัดลม
โอ้ยไม่ได้
ตบปากไอ้สักที
ขอก่อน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 
ฮะ
เลยพูดจาไม่เพราะเลยเป็นพระเอกซะเปล่า
เธอ
พูด
ไม่ต้องไปทะเลาะกับพระเอกหรอก
แต่งตัวเป็นทอม
ต้องคนนี้
เธอบอกแล้วว่าเธอสวยเลย
เลอเลิศค่ะเลอเลิศ
เธอสวยเลยเลิศมาก เมื่อคืนพี่ฝัน
ฝันว่า
ว่าปลากระเป้ากัดนิ้วที่สองนิ้ว
ว้าย
รู้ไหมมือพี่เป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะ
มือพี่เป็นอย่างนี้
คาราบาว
I love you
นึกว่าคาราบาว
I love you คาราบาวอย่างนี้จ้ะ
นี่รุ่นเราไม่ต้องอ้อมค้อมมากนะ
ยังไงจ๊ะ
เอาก็เอาเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาอกเอาใจ
ได้เปิดอกคุยกันเลยดีกว่านะ
ฮะ
คือว่าเซ็กซี่เลย
เป็นที่ให้ดูก็ไม่ดู
อุ้ยตอนแรกก็ยังไม่มีอารมณ์พอเห็นหัวนมลูก
กูอย่างนี้นะ
น่ารักน่าเอ็นดู
หัวนมกู
คือว่าเรามาเที่ยวกันดีกว่า
สีชมพูใช่ไหม
หรอ หัวนมมึงหนูหัวนมเมีย เรามาเที่ยวกันดีกว่าเอาแบบน่ารักน่ารัก
อยากเที่ยวเหรอ
คิกขุคิกขุอ่ะ
คิดถูกนะ
เอา
เห็นหน้าเธอ
ไม่เอาเกี่ยวแบบเพลงชุดนวมเดือยนะ
โยกดาว
แต่ไม่เอาโบราณไปอ่ะ
เอาใหม่ๆเลย
เอาแบบใหม่ทันสมัยอ่ะ
พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรืออังเกดูปะการังไปนั่งตกหมึก ทุกวันไปนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
แถมหนังตะลุงด้วย
ลูกอยู่ภาคใต้
ว่าออาอเอ
เปลี่ยนเสียงแล้วเปลี่ยนเสียงพูดเสียงผิด
เปลี่ยนเสียงด้วย
ว่าอเอออาพี่รักน้องนักหนา น้องรักพี่บ้างไหม ถ้าไปเที่ยว กันตาย กินแต่ของดีๆพาไปเป็นกะลีเอาไหมเอาไหม
พี่บ่าว กำลังห้าวพอดี ใครอยากไปเป็นกะหรี่ ดีใจดีใจ
ค่าตัวแพงไหม
เอาไปแพงแล้วพี่ ถูกใจให้ฟรี เอาไปเอาไป
ที่จะพาน้องตายไปเที่ยวทะเลไปเป็นกะลีอยู่พัทยา
บ้าจริงเลยอ่ะ
ทำไม
ถีบเขาไม่ใช่จักรยานนะ
ทำไมน้อง
ไปอ่ะ
เป็นกะหรี่เหรอ
เมื่อก่อนตอนนี้เลิกแล้ว
เมื่อก่อน ตายแล้ว
ตั้งแต่มีลูกมีเต้าก็เลิก
พี่ไม่ได้เห็นกะหรี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปไปน้อง
ไม่ไป
พี่ให้50
ไม่ไป
150
ไม่ไป
200
ไม่ไป
2,000
เฮียผมไม่ไปไม่
ไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างเงี้ย2,000กูจะมีให้มึงไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
คนอะไรร้องแม่ง10 เสียง
พวกมึงนะมันเกี้ยวไม่เป็น
ตอบยากชิบหาย
ฮะ
เกี้ยวผู้หญิงมันต้องเกี้ยวเพราะๆเดี๋ยวดูตัวอย่าง
เกี่ยวไงอะ จะดู
กูละเหือแตกเจียกลัวตอบ
ไปอยู่นู้นก่อน
ฮะ
ไม่ถูก
ตรงโน้น ตัวนี้ต่อทีอะ
เออนะเดี๋ยวมึงไปดู
นะ
อ่ะ music
ไม่เสร็จมา
เออต้องอย่างเงี้ยเห็นไหมดูเลย เชิญเชิญ
เราขอกราบขอบคุณมิตรรักแฟนลิเกที่เคารพที่นั่งประจำเกียรติและเชียร์แรงใจทีมงานการแสดง จงฝากการแสดงของพระเอกวิชา หลานสมชายและพร้อมด้วยนางเอกอายลดา หลานสมชายครับ
ยามลมโชยมา
พี่จ๋า
ฮะ ทำไม
ของพี่
เฮ้ยขอโทษกูยืนทับที่มึง
ไอ้เหี้ยที่กูแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ
เริ่มจากเพลง ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยนำจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน หากกันสุดคำควรน้ำลมกับหวนรักใครกัน
คนรัก ฉันและคงกัน รักรักไปฟ้า ใจ แต่กลับเป็นความไม่จดไม่จำช้ำใจเจ็บพลัน
นารายณ์นารายณ์ เธออยู่ หนไท
มีนารายณ์นารายณ์ด้วย
ย ทำไมไม่ร้องอ่ะ วอนลมจากพัดพาคู่รักของข้า คือ จำทนฝืนนอนสั่นหนาวสวงใน
ลาลาลา อยู่แห่งไหนจะลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
ลมยังครางครวนพาใจปวดปั่น หนาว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 ก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเดียวได้ จงเอ็นดูใจ อิสลามอะลัยกุม ใครเฝ้า ลงคอ ร้องอย่างเดียวนะไม่ต้องวิ่งข้ามภูเขาล่ะ
ไม่มีเขา มีแต่ร่องไปนี่แหละ
วอนลมจากพัดพาคู่รักของข้าคือ จำทนฝืนนอนสั่นแล้วสวงใน
อยู่แห่งไหน
ไปทำที่กันหรือเปล่าเนี่ย ลมยังรางรวนพาใจปวดปั่น หนาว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 ก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเดียวได้ จงเอ็นดูใจ จะเลิกยังพี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลต่อ
งั้นรีบเลยละกัน
ใครเฝ้า ลง คอ
อะไร ตกใจอะไร
สายตา สะดุดพบจุดเด่นเมื่อยามได้เห็นตาหอย สายตาสอดส่อง แอบมองดูสร้อย ที่แม่ เนื้อรอยสวมใส่ มีความรู้สึก นึกแล้วไอ้เสือ เมื่อเห็นเหยื่อ อยู่ข้างหน้า นิสัยเดิมๆเราเริ่มกลับมา จะสร้างน้ำปัญหา เสียหายเมื่อร้องจบปุ๊บ สรุปปั๊บ ไอ้เสือ ปุ๊บปับชมไปขอโทษนะ
เฮ้ย
เจ้าเสือ ตัดสินใจกระชากสร้อยเกสร ไอ้พ่อกระชากสร้อยกระชากถีบเอายกส่งไปจากแม่จ๋า เหตุการณ์